สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมกิจกรรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งประจำเดือนกันยายนค่ะ ดรเทิดเกียรติจินสรนานนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายประทีปศรีลาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกันยายนของสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งณที่ทำการชุมชนบ้านทุ่งเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยทางนายสุนทรรักวงศกุลหัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งพร้อมนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดได้นำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งให้การต้อนรับสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมืองให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูงการตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ จากโรงพยาบาลแม่สอดจากนั้นได้ร่วมกันไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกิจกรรมร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ